ท่านผู้ชมมื้อนี้ถือว่าโชคดีครับผมพอเปิ่นว่าฝันเมื่อคืนมันมาได้ก่อนที่พอเที่ยงจะมา ฝันเห็นผู้เฒ่าครับผมเอื้อนไปกินข้าวเป็นผู้เฒ่าโบราณครับผมเฮือนกับเฮือนโบราณเนาะครับผมเนาะเอื้อนก็ไปกินข้าวกินข้าวจนอิ่มแล้วยามสิเมื่อพอเปิ่นว่าบ่มีเงินได้ว่าซั่นเพิ่นก็เอาเงินให้อีก
หาเขาให้จักห้าบาท คือก็ไปงานศพเขาเมื่อคืน
แต่ว่ามันแปลกตรงที่ว่าพอเปิ่นเพิ่นเหลือบไปเห็นบ้านเลขที่ก่อนจะขึ้นไปกินข้าวครับผมสามโตจะๆเลยครับผมจะเป็นตัวใดนั่นเดี๋ยวพอเที่ยงให้พี่ให้น้อง ไปฟังจากปากพอเปิ่นเองเนาะครับผมเนาะ เป็นหยังคือว่าโชคดีเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงานอยู่เบญจลักษ์เพิ่นเข้ามาพอดีเจอกันพอดีครับผม ถือว่าเป็นโชคของพี่ของน้อง
คือแม่อีกอยหนูขึ้นอยู่
บ่แน่งวดนี้อาจจะได้สามตัวตรงๆก็ได้เนาะแต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง
ให้อีก แต่พอว่าสิกินหางหมูแม่อีกอยก็
สตาร์ด้า chanel วีสองด้วยนะครับ
พออีกอยอยู่ว่า
อีกช่องทางหนึงครับผมก็คือสตาร์ด้า
พูดละพี่นา
chanel เด้อครับผม
มันจะได้กินบ่หางหมูนี่เนาะ
เพราะว่า หลังจากที่พี่ยูเพิ่นปิดไปแล้วเพิ่นเปิดให้พอเที่ยงก็เลยจะลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยครับผม
มันบ่แซ่บเด้หางหมูแต่ บ่มันน้องนุ่งเมื่อกี้
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีครับพ่อเปิ้ลครับสวัสดี
สวัสดีสวัสดีค่
ครับสวัสดี
ครับ
พ่อน้อ
ะ
ครับ
งเปิ้ลครับผม
ลุงเปิ้ลสวัสดีค่ะ
ครับ
โอ้ลุงเปิ้ลลุงเปิ้ลอีหยังก็ฝันเมื่อคืนพอดีบ่
ฝันพอดีครับ
โอ้จังหวะพอดีเลยเนาะมาพ่อเนาะ
ว่าบ่เที่ยง แม่นแม่น
อันนี้ก็มาแต่เฮ็ดงานอีกได้บ่แอมนี่พ่น
มาแต่เหตุงานสาบฟ้าพุ่นนะขาว
มามาไปเฮ็ดงานครับ
เออ
จุกโปกเลย
โตขาวจนพูนอยู่เพิ่นเฮ็ดเป็นเป็นสร้างฟ้า
ได้น้อยโตขี้ตมนี่ยังว่า
อ๋อ
เป็นสร้างฟ้าเนาะครับเนาะ
เออ
ครับเห็น
ฝันว่าจังไดเนี่ยครับพ่อเปิ้ล
อ๋อเมื่อคืนนี่ผมฝันเห็นว่าผู้เฒ่านะผู้เฒ่าผู้ชายเด้เพิ่นใส่ผ้าสโลงเนาะเพิ่นว่าอั่นผมย่างผ่านเพิ่นว่ามานี่ก่อนหำเพิ่นว่า มากินข้าวนำพ่อใหญ่โตสิไปไสเพิ่นว่า ผมสิเมือแล้ว ผมว่าเพิ่นเลยเอิ้นขึ้นบ้านเพิ่นนะบ้านเก่าๆเด้ครับ
อืม
บ้านเก่าๆบ้านมันสิมีบ้านเลขที่ผมแนมเห็นน่ะมันมันเป็นเป็นสิสิออกแดงก็บ่บ่แดงนะสิชมพูจั่งซี้
ครับ
มันสิเป็นสองเก้าเจ็ดเป็นบ้านเลขที่เพิ่น
บ้านเลขที่เพิ่นนั่น
บ้านเลขที่พ่อใหญ่นั่น
อื
ผมก็เพิ่นเลยเอิ้นไปกินข้าวนำเพิ่นคืนนี้
ม ก็ขึ้นไปกินน้ำเพิ่น
ผมก็ กินอยู่ครับบ้านเก่าๆสองเก้าเจ็ดแต่
สองเก้าเจ็ด
อืม
ผมปรากฏเป็นบ้านเลขที่เพิ่นนะ
ครับ
บ้านพอดีที่นี่กินข้าวแล้วโตมีเงินค่ารถบ่ล่ะเพิ่นว่า
เพิ่นว่า
ผมบ่มีแหล้วว่าผมสิเมือผมว่าจักสิเมือไสล่ะเนาะแนวฝัน
แม่น
เพิ่นเลยเอาเงินให้ผมนั่นเก้าสิบเจ็ดบาทให้โตเอาค่าเอาเงินให้ค่ารถเพิ่นว่า
เอาเงินให้อีก อืม
เป็นผู้เฒ่า
เก้า
เก้าเจ็ด
ครับเก้าเจ็ด
เอิ้นไปกินข้าวอยู่เทิงบ้านเลขที่
ครับ
เอ่อที่สองเก้าเจ็ด
สองเก้าเจ็ด
สองเก้าเจ็ดบาทเพิ่น
อ๋อเอาเงินให้อีกเก้าสิบเจ็ดบาท
เออโตเออพ่อใหญ่มีเท่านี้ล่ะเพิ่นว่า
ห่วย
ครับ
เออเพิ่นเอาใส่มือให้ใบซาวนั่นสี่ใบแล้วก็เหรียญห้ากับเหรียญสองบาท
ครับ อืม
มันสิเก้าเก้าสิบเจ็ดบาทก็มีเหรียญสิบเหรียญหนึ่งเพิ่นเอาให้พ่อใหญ่บ่มีเพิ่นว่า ผมก็เลยลงจากเรือนเพิ่นบัดนี้
มาตรงกันกับบ้านเลขที่พอดีตัวนี้สองเก้าเจ็ดเงินก็ให้เก้าสิบเจ็ด
เออ มันสิค่ำบ่ล่ะเพิ่นว่าโตสิเมือนั่นเพิ่นว่าก็บ่รู้แหล้ว ผมว่าเพิ่นเอาเงินให้ผมก็ลงลงเรือนนะ
ครับ
กินข้าวอิ่มแล้ว ผมก็เลยผมสิเมือเด้อพ่อใหญ่ผมว่านะ เมื่อผู้เฒ่าโบราณเนาะสิมักเอาแพรผาดบ่านะ
อืมแม่นๆ
บ่เคยฝันเห็นผู้เฒ่าเดะบ่าวเทืองบ่เคยฝันเห็นผู้เฒ่าผู้ชายเดะ
อื ม
เรือนเพิ่นก็เก่าๆจั่งซี้บ่เคยฝันแบบ
เป็นเป็นเรือนคล้ายๆว่าเรือนยกพื้น
เรือนโบราณนะแป้นเกล็ดนั่นนะครับ
เรือนยกพื้นเนาะ
แป้น แม่นเป็น
ทั้งทั้งข้างล่างมันสิเป็นโปร่งอืม
แม่นครับ ว่าผู้เฒ่าเอิ้นใส่มันสิ
เป็น
มันสิตรงบ่จั่งว่าผม
เป็นพ่อใหญ่แม่ใหญ่เราจั่งซี้บ่ปู่ย่าเราจั่งซี้ปู่เราจั่งซี้บ่
ครับเป็น เออคันบบ้านเราพ่อโตแล้วเนาะ
พ่อโต
เออเพิ่นว่ามากินข้าวนำพ่อใหญ่ก่อนจั่งโตสิไปไสเพิ่นว่าผมสิเมือผมว่า
อืมแต่แต่ว่าเป็นคนที่เรารู้จักบ่เป็นพ่อใหญ่แม่ใหญ่เราบ่
ผมก็ บ่บ่ครับบ่บ่
บ่แม่น
บ่
อืม
ผมบ่เคยรู้จักเดะ
อื
ตื่นขึ้นมาไปกินข้าวนำผีนี่เป็นจั่งใดคิดอยู่เดะมื้อเช้า
ม <laughs>
สิใหญ่ต่อไปบ่จั่งว่าว่า
โอ้บ่เป็นหยังดอก
คิดอยู่เดะ คิดอยู่เดะครับว่ากินข้าวนำผีว่า
บ่เป็นหยังดอก กินข้าวนำเพิ่นก็จริงอยู่แต่เราก็บ่ได้ไปนำเพิ่นเนาะเออคัน
บ่บ่ได้ไป แต่ว่าเลาก็อยู่เรือนเลาเอาเงินให้ค่ารถให้นี่ล่ะ
อืม
คันชวนไปนำนี่ก็สิตื่นแหน่อยู่เดะมันสิต้องไปวัดแต่เช้าเดะครับมันบ่ไหวดอก
แม่นอยู่
ครับ
คันเพิ่นชวนไปหั้นไปนี่ได้ไปนำเพิ่นจั่งซั้นแม่นอยู่อันนี้เรา
โอ๊ยบ่ไหวครับ เพราะว่าบ้านมันสิเป็นแป้นเกล็ดนะหนุ่มแอม ครับ แป้นเกล็ดที่รู้จักนะเอาเกล็ดมุงโบราณ
มันจะเป็นแผ่นไม้
แผ่นไม้ไม้ตัดแหลมๆแหลมๆเป็น
ครับ เอามามุง อืม เชื่อว่าหลายคนสิรู้จักอยู่ดอกเนาะเพราะว่านครพื้นบ้านก็หลายอยู่
แป้นเกล็ด ครับ คนโบราณนะ
อืม
บ่เคยฝันเลยว่าสิเมือผู้เฒ่าเอิ้นกินข้าวครั้งแรกเลยเดะ
ครั้งแรกเลย
ครับพอดีมันขึ้นไปเรือนเพิ่นน่ะมันสิมีป้ายเนาะ
ครับ
มีบ้านเลขที่นี่ล่ะ มันสีแดงก็บ่แดงคันแดงผมว่าสิชัวร์อยู่
อืม
มันบ่แดงมันออกสีแดงบ่แดงเป็นชมพูจั่งซี้นะ
อื
ตัวเลข
ม
แม่นคันมันแดงเลยนั่นคืออยู่ผมว่า
อืม
แต่ก็ลองซื้อเอาสองโตนำเด้อพี่น้องเด้อ
สองตัวก็อันตรงกันพอดีสองเก้าเจ็ดเพิ่นเอาเงินให้เก้าสิบเจ็ดบาท
สองโต ตัดเอาหัวท้ายนำครับ ครับ
ก็ซ้ำว่าตัดเลนพอดีเลยนั่นมันก็เป็นเข้าตัวเดียวกันเลย
สองเก้าเก้าสองนำจั่งซี้ทดหน้าทดหลังเบิ่งหา
อืม ตัดเอาเนาะหมุนเอา
ครับ เพราะว่ามันบ่เป็นสีแดงคันเป็นสีแดงนั่นตามเพิ่นว่ามันสิแม่นนะ
มันก็ มันก็บ่แน่บางคนเพิ่นยังฝันเห็นสีดำเพิ่นก็ยัง
ครับ มันสิออกแดงบ่แดง
มันก็ยังออกอยู่เนาะ
ครับ
ก็
อยากอยากให้ถูกอยู่เดะ
สองเก้าเจ็ด
ครับ
กับเก้าเจ็ดเด้อครับผมท่านผู้ชม
ครับเงินเงินเพิ่นเอาให้มันก็ตรงกันกับเลขท้ายผมว่าเบิ่งมันสิเป็นจั่งใดนะ
อืม
เพิ่นให้ค่ารถผมนั่น
ครับผม
ซุเทื่อสิฝันเห็น ทั้งผู้หญิงผู้ชายมันมีผู้ชายผู้เดียวบัดเอาแพรผาดบ่า
อืม
ใส่ผ้าสรง
เป็นผู้เฒ่าคนโบราณ
ครับลองลองเบิ่งลองลองเบิ่งตัด ตัดหัวท้ายนำสองสองเก้าเก้าสองจั่งซี้นำนะบนล่างอะ
เนาะ
ผมก็คันเป็นสีแดงนี่ผมว่ามันสิชัวร์อยู่
สองเก้าเก้าสองสองเจ็ดเจ็ดสองหมู่นั่นแหล้วครับผมท่านผู้ชม
แม่น แม่นครับ
ลองเอาเบิ่งเนาะลองตัดไปเบิ่ง
ตัวท้ายมันมันมันก็ตรงตรงปลายนี่เนาะ
แม่นอยู่ครับ
บ่าวประเทืองเนาะมันตรงอยู่เดะ
อืม
เพราะว่าเงินเก้าสิบเจ็ดบาทมันสิตรงตัวท้ายมันอยู่ผมว่า
แต่ว่าเพิ่นก็อยู่ผู้เดียวแม่นบ่บ้านหลังนั้น
อยู่ผู้เดียวบ้านก็บ่ได้สะอาดดอกเนาะในผู้เฒ่าเนาะปรากฏว่าขึ้นไปนั่น
อืม ครับ เอา
มันก็
สิถามหยังบ่
บ่ค่ะ
<laughs> ไอ้นี่เนาบ่พอสอบ่ถามเลย
เห็นแม่ก็อายุมื้อเช้ามาที่ไสก็
อ่าครับผมเนาะบ้านเลขที่สองเก้าเจ็ดนะครับผมท่านผู้ชม
ถ่าย สองเก้าเจ็ดเป็นบ้านเลขที่
กินข้าวแล้วแล้วบัดนี้พอเปิ้นสิเมื่อเฮือนว่าซั่นคุณตาก็เลยว่า
เพิ่นถามว่า บ่มีเงินค่ารถ
บ่มีเงินค่ารถว่าซั่นว้าวเอาเจ้าให้จะมีเงินอยู่เท่านี้ละ
แล้วมีเงินเท่านั้น
เก้าสิบเจ็ดบาทใบแบ่งยี่สิบสี่ใบ
ครับกับเหรียญสิบ
เหรียญสิบเหรียญหนึ่ง
ครับกับเงิน
เหรียญห้าเหรียญหนึ่งแล้วก็เหรียญสองบาทอีกสองเหรียญ
กับเหรียญสอง ครับ ครับผมว่ามัน
ครับผม ก็มาตรงกันครับบ้านเลขที่พอดีครับผมสองเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเนาะครับผมเนาะถือให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนะครับผมแต่ว่าพอเปิ้นว่าเฮาหมุนเล่นแน่ครับผมท่านผู้ชมสองเก้าเก้าสอง สองเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดสอง
เออผมอยากให้ตัดหัวท้ายครับ
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะครับผมเนาะ
ผม
เอาไปมากก็ลองแคปหน้าจอไปเบิ่งเด้อครับผมนานๆครับผมจึงจะได้คลิปเพิ่นเทื่อหนึงอันนี้ถือว่าโชคดีเด้มาเพิ่นฝันเมื่อคืนนี่มีน้ำซ้ำเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานอยู่เบญจลักษ์อีกก็มาเจอพอดีเลยเพิ่นก็มากินข้าวกินหยังละมั้ง
ช่วงนี้ อยู่กันทะลัก อยู่ บ้าน
เอาเนาะครับผมเนาะให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมสามตัวกันถือตรงๆจังๆมีเงินมีคำสุขทุกคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าจะฝากไปใส่กับท่านผู้ชมพอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ต้นน้องเป็นของค้าของขายครับผมสีพึ่งน้องช้างขอบคุณหลายๆครับ
สวัสดี
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลงเครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมีมียิ่งเห็นมียิ่งหักผู้ชายเห็นผู้ชายหลงหรือว่าเอาไปซอยขาดซอยขายเคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยงแต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้วขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็นเอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคลทำมาค้าขายกับบริตกดำอ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปราสาก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่าลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณอยู่ด้วยโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ปากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับเหมือนว่า
เออเออ
<laughs> เป็น เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าทายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในคนมั่งมียุคจริงสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์รัตนบลคือปู่รอดทงศรีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ้าน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบ้านเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา